สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้อง อุ้ย เบิ่งหญ้าครับพี่น้อง เบิ่งหญ้า พุ้นน่ะ มีแต่หญ้าหยังนี่พี่น้อง สะออนบ่ พุ้นน่ะ เขาเอิ้นอีหยัง เอิ้นผักปอดบ่ ผักปอดน้ำบ่ หรือจั่งใดนี่ เบิ่งพุ้น นี่พี่น้อง เบิ่งต้นข้าวบัดนี้ เบิ่งต้นข้าว โอ้ย ว่างๆ สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องมันว่างๆ บัดนี้ ว่างๆ จั่งซั้นน่ะ โอ้ย หนูกัดก็สุดยอดพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งหนูกัด มาเบิ่งหนูกัดครับพี่น้อง มาเบิ่งต้นข้าวงามๆ เนาะ นี่ จั่งซี้นี่ ที่จริงมันต้นสูงแล้วเด้พี่น้อง ต้นสูงแล้ว แต่ว่าหนูกัดนี่ ผมก็แตกขึ้นใหม่ หนูกัดผมก็แตกขึ้นใหม่ นี่แบบนี้ หนูกัด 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 แต่ว่าหม่องใดหนูบ่กัดนั่นพี่น้อง หม่องเพิ่นหนูบ่กัดนี่ สิได้พอน 20 กิโลบ่พี่น้อง มาคักแท้หนู โอ้ย พี่น้อง นี่ ปีแรกมาเฮ็ดเอาพันธุ์เนาะ แต่ว่าข้าวก็แตกกอดีอยู่พี่น้อง แตกกอ นี่ในหนึ่งเพิ่นนี่ นี่ในหนึ่ง แตกออกมาก็เป็น 10 อยู่ครับพี่น้อง ข้าวพันธุ์หยังเนาะครับ อันนี้พี่น้อง เอามาเฮ็ดพันธุ์แถวแรก ก็สิได้พันธุ์บ่หัน มันเหลือนกพุ้นเด้ครับนี่ บ่แม่นเหลือธรรมดาเด้ครับ ต้องย้อนคำไปอีกว่า เหลือจากนกเด้ครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถอกเป็นน้ำนมเลยลงไปแล้ว นกก็สิมากัดอีก มาตอดกินอีก เหลือนกพุ้นเด้ครับนี่ อันนี้ก็คือกำลังเป็นน้ำ อันนี้กำลังตากเกสรครับ ตากเรณูเนาะครับพี่น้อง แต่ที่เห็นเอกลักษณ์ได้ชัดก็คือ ฮวงยาวแฮงครับ เกินฝ่ามือพุ้นล่ะครับ ลักษณะของฮวงนี่ครับพี่น้อง รวงของเพิ่นนี่ รวงยาวเลยล่ะครับ พุ้นครับ ฮวงยาวนะครับ เบิ่งบัดนี้ เบิ่งเมล็ดบัดนี้พี่น้อง อันนี้ข้าวน้ำนมแล้วครับ เมล็ดก็ยาวครับพี่น้อง ยาวคัก พุ้น เบิ่งเม็ดโดดยาว โอ้ย สวยเลยล่ะ นี่ซ้ำนี่นี่ ซ้ำนี่นี่ นกเพิ่นมักนี่ กำลังมาตอดนี่ ซ้ำนี่ นี่ อู้ เห็นบ่ครับนี่ ไปปลายนี่ นกตอดดิพี่น้องจังซี่ นี่ นี่เป็นน้ำนมแล้วนกตอดเด้ครับ นี่ แต่สั่งครับว่า โอ้ย เสือสิหาพันธุ์มาได้เนาะ นี่ จังซี่ปลายเพิ่นจังซี่นี่ ดำดำจังซี่กะ ดำดำจังซี่นี่ ผสมเกสรบ่ได้นี่ครับ แต่ว่าอันแห้งๆ เนาะ ปลายๆ รีบๆ นี่ มีแต่นกตอดจังซี่ นกตอด ส่ำนี้แหละพี่น้อง กาใส่ 20 กิโลสิฮอดบ่ เหลือบ่ ปีหน้าเอาใหม่นะครับ กับข้าวพันธุ์นี้ครับพี่น้อง หอมเกยไชยครับพี่น้อง โอ้ย ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง กับข้าวหอมเกยไชยนะครับพี่น้อง หอมเกยไชยเป็นข้าวเมล็ดยาวที่สุดแล้วครับ ในประเทศไทย ณ ตอนนี้ครับ เป็นข้าวพื้นถิ่นนะครับ อาบาเมติดของต่างประเทศนะครับ ผสมกับข้าวพื้นถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เมล็ดยาว เรียวยาวนะพี่น้อง ใส เมล็ดร่วนดี หุงขึ้นหม้อร่วน นุ่ม หอม มีกลิ่นหอมนะครับ อ่ะ ปีหน้าก็ยังว่ากันใหม่นะครับ กับข้าวหอมเกยไชยครับ ปีนี้ก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ก่อนเด้อครับ ยังบ่ทันได้ว่าแจกจ่ายพี่จ่ายน้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันเหลือพุ้นละ ยังว่ากันนะพี่น้อง กับข้าวหอมเกยไชยครับพี่น้อง ปีนี้น้อยเสียเหลือเกินครับ ผิดหวังเสียเหลือเกินครับ นกหนูปูปีก โอ้ อ่ะ พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู่กูสู่คน หวังว่าสิผ่านพ้นไปได้เนาะ ข้าวราคาดีก็บ่อึดอุปสรรคเนาะ หันราคาดีแน่กับพ่อค้าคนกลาง นายหน้าท่าข้าวก็มากดราคาอีก เอ้า เป็นกำลังแรงใจให้สู่กูสู่คนครับพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ